ทำเผ่าแล้วมันได้อะไรอ่ะ ฮะ ทำเผ่าอะไรดีอะทำเผ่ามันได้อะไรอะ บอสไดมอนด์ ไอยูโรป ไอเซิร์ก ไอเบิร์ด ไอสเปีย ฟัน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  โดนฟันสวน ไอเซิร์ก ไอเบิร์ดแข็งอะ ไอสเปีย ไอ อีพอช ไอเนี่ยไอเซิร์ก ไอเบิร์ดแข็งเข้าไปแล้วก็ไอสเปีย เฮ้ยสู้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  ไอเซิร์กกระเด็น ไอสเปียแตก